สวัสดีจ้า พบกับช่อง Pookie Dan Champa อีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ปุ๊กกี้มี ปุ๊กกี้นำเสนอแกงหน่อไม้นะจ๊ะทุกคน วันนี้แกงหน่อไม้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เครื่องแกงเราก็จะมีหลายอย่างเนาะ จะมีหน่อไม้ ก็จะมีอั่นฟักทอง มีบวบเนาะ มีเห็ดเข็มทอง ก็มีเห็ดกะตุ่นเนาะ แล้วก็ตำข้าวเบื่อ หยองยะนางเขียวๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะมีผักขะแยง ผักขะแยง ผักคะ หรือว่าชะอมนั่นเองเนาะ เราก็ตักพริกตักอันอิหยังใส่ผสมกันให้เรียบร้อยเลยเนาะ จั่ง จั่งสิค้างหม้อนำหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ตักข้าวเบื่อเสร็จแล้วก็เทน้ำยะนางลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เราสิเทน้ำยะนางลงแล้วก็จะเอา จะคุเรคุเรซะก่อนให้ ให้แบบว่าพริกกับข้าวเบื่อนี่เข้ากันเนาะ คุเรคุเรไปเลย เราก็จะเอาฟักทองลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำถ้าบ่พอเราก็จะเพิ่มน้ำใส่อีกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพื่อข้าวเบื่ออืดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฟักทองลงไปเลย เพราะว่าฟัก ฟักทองจะเป็นพืชที่แบบละลายหรือเปื่อยยากเนาะทุกคนต้องเอาลงก่อนเนาะจ้า เอาลงพร้อมหน่อไม้ต้มเลยจ้า ใส่ฟักทองหลายๆจั่งแซ่บพ่อแม่พี่น้อง ก็จะมาตั้งเตาขึ้นเนาะ ติดเตาแล้วก็เราก็จะมาคุเรคุเรใส่ให้มันเข้ากันเนาะกับหน่อไม้ ก็จะทิ้งไว้ให้น้ำเดือดนะทุกคน พักหม้อไว้ให้น้ำเดือดนะจ๊ะ พอน้ำเดือดเข้าที่แล้ว เราก็จะมาคุเรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าไม่ให้ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวที่เราเอาใส่มัน มันติดก้นหม้อนะทุกคน คุเรเสร็จแล้วเราก็ พอมันเดือดแบบนี้คุเรอะไรเสร็จแล้ว เราก็เติมน้ำไปอีกนิดนึง เพราะว่ามันเหมือนน้ำมันจะน้อยนะ ตามปรุงตามใจชอบเลยทุกคน เราก็จะใส่ ใส่ปลาแดกลงไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งช้อน สองช้อน สองทัพพี สองทัพพีอีกครึ่งหนึ่งจ้า เราก็จะใส่ชูรสนะ มักแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ใส่ชูรสแล้วก็จะใส่น้ำตาลขาดบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำตาลช้อนหนึ่ง เราก็จะปล่อยให้หม้อเดือดนะ จะคุเลคุเลแล้วก็จะปล่อยให้หม้อเดือดอีกรอบหนึ่ง เราจั่งสิมาชิมเนาะ ขาดเหลืออิหยังก็ค่อยเพิ่มเติมเข้าไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง พักหม้อแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดือดได้ที่แล้วทุกคน ดูน่ากินมากเลย วันนี้น้ำยะนางไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่จ้ะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมที่เหลือนะจ๊ะ เราก็จะใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดกระตุน เห็ดกระตัน เห็ดหูหนูนะจ๊ะทุกคน ใส่ให้หมดเลย ใส่เยอะๆก็อร่อย เสร็จแล้วเราก็จะคุเลคุเลเนาะ บวบเราจะเอาไว้ใส่ทีหลังเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบวบ บวบจะเป็นของที่แบบเละแล้วก็สุกง่ายบวบ เลยต้องใส่พวกเห็ดพวกหยังที่สุกยากก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลย น่ากินไหม เราก็จะพักหม้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ สุดท้ายเราก็จะมาใส่บวบนะจ๊ะ ลงไปหมดเลย คุเลคุเลอีกรอบ คุเลให้เข้ากัน ให้ส่วนผสมเข้ากันนะจ๊ะทุกคนจ๋าหลังจากนั้นเราก็จะซิม ชิมดูว่าอร่อยหรือยัง จืดหรือ หรือว่าเค็มแล้ว มันจืดนะพี่น้อง แต่ว่ากี้ก็เอาน้ำปลาใส่ทีหลังนั่นล่ะ
หลายหลายจนบ่ติงเว้ย
นี่หม้อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง แกงเผื่อชาวบ้านชาวเมืองจ้า แบ่งตักตักไปให้เพื่อนบ้านอีกสามหลังเนาะจ้ะ ในหม้อนี่เพื่อนบ้านสามหลังเด้อ นี่ตักให้เขา เราก็จะพักหม้อให้หม้อเดือดนะจ๊ะ หลังจากหม้อเดือดเสร็จแล้ว เราก็จะเอาผักขะแยงมาใส่เนาะ ใส่ผักขะแยง ชะอม โอ้ยหอมมากทุกคน ใส่ ใส่หลายๆก็หอมแซ่บพ่อแม่พี่น้อง กุเลกุเล ผักขะแยง ทั่วถึงเนาะ จั่งหอม ป๊าด พี่น้องเป็นตาแซ่บอีหลี มาเด้อ มากินแกงหน่อไม้นำปุ๊กกี้เนาะ เดี๋ยวคลิปกินปุ๊กกินอันแกงหน่อไม้ปุ๊กกี้จะจะถ่ายอีกอีกช่องอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ถ่ายส่ำนี้ไปก่อนเนาะ ถ่ายแกงหน่อไม้ไปก่อน จะแยกเป็นคลิปเนาะ นี่เดือดเรียบร้อยพี่น้อง ป๊าดหอมกุ้มหอมกวมหอมสามบ้านแปดบ้านพี่น้องเอ้ย แซ่บเลยบาดนี้ เยี่ยม อืม เยี่ยมเลยพี่น้อง ชิมอีกก่อน ป๊าดนัวได้ที่ขนาด โอ้ สุกเลย พักหม้อมันเดือดสุดท้ายพี่น้อง เดือดอีกบาดนี้ก็สิปลงหม้อแล้ว ป๊าด จั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กกี้ทำคลิปใหม่ๆ ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันอีกต่อไปนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มากินนำปุ๊กกี้เด้อจ้า แซ่บแซ่บ